ตอนที่ 46 การพบคนรู้จัก บรรยากาศในห้องเรียน 401 ตึงเครียดตั้งแต่ต้น หลิงไฟหลงประกาศต่อหน้าทุกคนว่าเขาต้องการสิทธิ์การแนะนำเข้าบริษัท เพราะผลการเรียนของตัวเองไม่ดีพอ แต่กลับอยากได้สิทธิ์นี้ไปแทน คนทั้งห้องเงียบงัน แม้จะมีคนคอยประจบ แต่ไม่มีใครยอมสละสิทธิ์ เพราะต่างรู้ดีว่าการหางานในสังคมนี้ยากแค่ไหน ใบแนะนำเปรียบเสมือนบันไดก้าวสำคัญในอนาคต เมื่อทุกคนไม่ยอม หลิงไฟหลงจึงเสนอให้ใช้วิธีโหวตยกมือ เลือกผู้ที่จะสละสิทธิ์แทนตนเอง บรรยากาศพลันกลับเต็มไปด้วยความวุ่นวาย เสียงเชียร์เราให้โหวตดังสนั่น ผลสุดท้ายทั้งชั้นกลับชี้เป้าไปที่เย่เฟิงเพียงคนเดียว ราวกับสมคบคิดกันไว้แล้ว ทุกคนแสร้งยินดีใส่หน้า ทำราวกับว่าเขาเป็นผู้โชคดีที่ได้ช่วยหลิงไฟหลง หลิงเฟยหลงยิ้มเสแสร้งเชิญชวนเย่เฟิงไปฉลองที่บาร์หลังเลิกเรียน น้ำเสียงเต็มไปด้วยการดูถูก ไม่ต่างอะไรจากการบังคับไกลๆ แต่เย่เฟิงกลับลุกขึ้นปฏิเสธอย่างชัดถ้อยชัดคำ เขาประกาศต่อหน้าทุกคนว่า สิทธิการแนะนำนั้นเป็นของเขา เขาจะไม่ยอมยกให้ใครทำให้เต็มใจ คำพูดนี้ทำให้ห้องทั้งห้องเงียบกริบ สายตาหลายสิบคู่จับจ้องมาที่เขาอย่างไม่อยากเชื่อ หลิงเฟยหลงยิ้มเย็น ตอบกลับด้วยคำขู่แฝงอำนาจ เขาประกาศต่อหน้าทุกคนว่า ถึงเย่เฟิงปฏิเสธก็ไม่มีความหมายอยู่ดี เพราะผลโหวตทั้งห้องคือหลักฐานเด็ดขาด มหาวิทยาลัยจะยังคงยกสิทธินั้นให้เขาอย่างแน่นอน พร้อมกำหนดนัดหมายให้เย่เฟิงไปพบที่บาร์เนเปิลลีฟหลังเลิกเรียน หากไม่มาก็อย่าหาว่าเขาไม่เตือน เสียงหัวเราะเยาะดังระงม หลายคนพูดเสียดสีราวกับกำลังดูละครตลก แต่เย่เฟิงไม่สนใจ เขาเพียงเก็บของและเตรียมตัวออกจากห้องด้วยท่าทีสงบ ต่างจากเพื่อนร่วมชั้นที่พากันจ้องเขาด้วยสายตาสมเพชและสะใจ เมื่อก้าวออกมาที่โถงทางเดิน เขาก็ชนเข้ากับใครบางคนโดยไม่คาดคิด หญิงสาวรูปร่างสูงโปร่ง ผมยาวสีดำตรงสะท้อนแสง ดวงตาสีม่วงเย็นเยียบ เธอคือเสียเสีย เทพีหิมะ เจนเทนสโน หญิงสาวผู้สง่างามและน่าเกรงขาม ที่เขาจำได้ดีว่าจะเป็นหัวหน้ากิลด์ยักษ์ใหญ่อย่างอูโรบรอส บรรยากาศระหว่างทั้งคู่เต็มไปด้วยแรงกดดันโดยไม่ต้องใช้คำพูดใด ๆ การเผชิญหน้าที่ไม่คาดฝันนี้ทำให้เย่เฟิงหัวใจเต้นแคลงขึ้นมา แต่สีหน้ายังคงสงบ เขารู้ดีว่านี่คือจุดเริ่มต้นของความเกี่ยวพันครั้งใหม่ ที่จะส่งผลต่อเส้นทางใน God's Domain อย่างมหาศาล